ฉันละเบื่อเหลือเกินที่จะต้องทนอยู่ในสภาพยากจนในประเทศเสงเครงนี่ ไหนดูโทรศัพท์หน่อยสิให้ตายเถอะนี่โทรศัพท์กูเจ๊งอีกแล้วเหรอเนี่ยกูเพิ่งไปซ่อมมาเองฉันเสียเงินซ่อมตั้งเยอะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขานั่นจะหลอกฉันบัดซบที่สุดหรือว่าบางทีฉันควรที่จะเปิดร้านซ่อมโทรศัพท์เองเพื่อเป็นการแก้แค้นพวกเขาและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ By the way คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Make Phones To Escape Poverty Tycoon เปิดร้านขายโทรศัพท์เพื่อหนีความยากจน tycoon ใช่คุณฟังไม่ผิดนะครับอาชีพใหม่ของผมจะไม่ใช่ YouTube อีกต่อไปนี่เป็นสิ่งที่ YouTube ตอบแทนผมก็ผมตลอด 10 ปีนะครับหลังจากที่ผมทำชีวิตผมไม่ได้ดีขึ้นนี่เป็นสมบัติอย่างเดียวที่เหลือติดตัวของผมนะครับจากการทำ YouTube จักรยานที่ผุพังเห็นไหมไอ้คนจนจำต้องทนขี่รถถีบเนี่ยเฮ้ยเศร้าจังเลยไม่มีสาวที่ไหนเหลียวมองฉันเลยเลยเนี่ยชีวิตแย่จริงๆเงินก็ไม่เหลือเลยแม้แต่บาทเดียวเอาละได้เวลาเริ่มทำอาชีพหลักของผมแล้วทุกคนหลับตานะครับผมเองไม่ได้ตกอับขนาด <laughs> พระเจ้านี่มันทุเรศมากน้องๆหลับตาไว้สิ่งที่พี่ทำพี่จำเป็นจริงๆนี่กูได้อะไรมาวะเนี่ยกล่องใส่ขยะเหรอไม่มันเป็นกล่อง component ทุกคนดูพี่ไอ้น้องพี่ตัวอย่างของคนที่สู้ชีวิตเว้ยนี่เห็นไหมมาคารอฟ Phone Repair and Service ชีวิตพี่เริ่มจากศูนย์ไอเด็กหน่อย Basic Phone Station เอาละได้เวลาประกอบโทรศัพท์ขึ้นมาใหม่แล้วรอก่อนเถอะ โอ้ my god ใช้เวลาในการสร้างนานมาก โอ้โห กว่าจะได้โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง กูอยากตายเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันนานไปแล้วนี่ผมต้องประกอบให้ครบ 2/5 3/5 5/5 เรียบร้อยเห็นไหมผมได้โทรศัพท์5เครื่องแล้วคราวนี้ก็ได้เวลาที่ผมนั้นจะเอาโทรศัพท์ครับผมไปขายให้กับลูกค้า มีใครต้องการโทรศัพท์ของผมบ้างไหมเนี่ย ว้าวว้าวว้าวสภาพดูไม่ได้เลยนะไอ้หนุ่มแหมมาคุยขยะแบบนี้นี่มันน่าสมเพชชะมัดเลยขยะอันต่อไปเป็นของกู ฮะเราจะสมเพชไปพร้อมกันเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราถึงแล้วนะครับที่รับซื้อโทรศัพท์เว้ยเดี๋ยวผมจะต้องไปดูก่อนนะว่าใครนั้นรับซื้อโทรศัพท์ของผมในราคาแพง ไหนดูหน่อยสิโทรศัพท์7 บาทต่ออันอย่างนั้นเหรอแล้วเจ้าหมอนี่ขายเท่าไหร่7 บาทต่ออันเหมือนกันมีใครให้ราคาสูงกว่านี้ไหม คุณผู้หญิงเฮ้ยนี่มันเฟอร์รี่ ก็7 บาทต่ออันโอ้ขายไปเถอะผู้ชมผมไม่แคร์รวยแล้วมีเงินกินข้าวแล้วได้มา35เหรียญตอนนี้ผมมี35เหรียญแล้วนะเว้ยเฮ้เจ้าพวกจนดูดิยังต้องคุ้ยขยะหาข้าวกินฮ่าฮ่าดูพี่ซะก่อนไอ้น้อง ทำความสะอาดเหลือเงิน5 เหรียญ โคตรทุเรศแป๊บนึงสงสัย game pass ต้องมาแล้วเงินคูณ2แบบ1ชั่วโมงมาช่วยกูด่วนเลยผมต้องมานั่งประกอบโทรศัพท์เนี่ยแม่งโคตรโคตรนานกูสามารถอัพอะไรได้บ้างวะเนี่ยกว่าจะได้แต่ละเครื่องคุณผู้ชมเหมือนในชีวิตจริงนะครับการที่คุณจะนั่งประกอบโทรศัพท์ใหม่จากเศษซากขยะที่คุณเก็บมาได้มันต้องใช้เวลานานนิดนึงนั่งประกอบนานชิบหายกูปวดหลังไปหมดแล้วไม่ไหวละอะ10 เครื่องก็พอกูเอาไปขายละว่าไงพ่อหนุ่มนายจะขายในราคาเท่าไหร่โอ้ว้าว10 เหรียญอย่างนั้นเหรอขาย โอ้โอเคผมได้เงินมา100แล้วเอ๊ะเดี๋ยวดิกูมีเงินคูณ2ไม่ใช่เหรอผมมีเงินคูณ2ถ้าผมไปขายให้กับคนที่มันขายผม7 เหรียญผมควรที่จะได้เป็น14แม่งกูโดนหลอก ไอ้ตาหนวดอย่าให้ผมนั้นได้เห็นหน้าคุณอีกกูจะฆ่าปาดคอมึงอ้าวหน้าจอกูดำเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะมีค่าไฟฟ้าด้วย กูต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าทุกอย่างในชีวิตค่าประกันและค่าคุ้มครองเยี่ยมไปเลยคุณผู้ชมเงินกูหายไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือ90 บาทแม่งมันในชีวิตจริงเลยเอาล่ะได้เวลาจ้างเพื่อนแล้วกูไม่ไหวแล้วเพื่อนเร็วนั่งประกอบไปกูไม่ไหวแล้วทำคนเดียวไม่ไหวดีมากทำโทรศัพท์ให้ฉัน5 เครื่องแล้วใช่ไหมย้อย ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากจริงเอาล่ะผมจะได้เอาโทรศัพท์นะครับจากน้ำพักน้ำแรงก็ผมที่เพื่อนเราทำนั้นเอาไปขายเว้ยแต่คราวนี้ผมจะต้องดูร้านดีๆเพราะว่าร้านบางร้านนั้นมันกดราคากูโดยเฉพาะเจ้าหมอนี่เอาล่ะสปอนจ์บ๊อบคุณให้ราคาผมเท่าไหร่โอ้พระเจ้านี่มันทุเรศมากคุณผู้หญิงเท่าไหร่10นี่ไง14โอเค ราคาดีสุดละอ๋อเพื่อนดีมากเลยเดี๋ยวเราจะอัปเกรด station ให้นึกออกไหม มานี่ได้โทรศัพท์มาแค่5เครื่องอย่างนั้นเหรอนี่มันทุเรศจริงๆ Phone Storage นะครับผมสามารถดึงโทรศัพท์จากตรงนี้ออกไปได้แต่ดูสภาพเพื่อนเราสินะดูสภาพเพื่อนเราก่อนกว่าจะได้แต่ละเครื่องเอาล่ะคุณผู้ชมครับหลับตานะครับคุณมองเลยไม่เห็นทั้งนั้นนี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนผมได้ทำการยืมเงินก็ผมจากเทพเจ้านะครับมา 1,000 บาทผมจะทำการจ้างเพื่อนเราเว้ยแล้วก็อัปเกรด station ของเพื่อนเราด้วยขยายที่ตรงนี้ออกมาด้วยจ้างเพื่อนเรามาเพิ่มอีกสุดยอดมากอัปเกรดตรงนี้ให้กับเพื่อนเราอัปเกรดตรงนี้เยี่ยมเลยส่วนเรานั้นมีหน้าที่แค่เก็บโทรศัพท์จากเพื่อนเราใช่ไหมนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมากนี่ไงเพื่อนเรามันต้องการ component คุณผู้ชมเอา component ไป มันต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยววะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องค้นขยะใช่ไหมเดี๋ยวแล้วแกเป็นใครเนี่ยลูกค้าเหรอคุณผู้ชม เฮ้ยเขาต้องการลูกค้าเท่าไหร่วะเนี่ย104เครื่องโหแล้วเจ้าหมอนี่ครับผมรับซื้อ18ด้วยนะครับ18เหรียญต่อเครื่องจะทันไหมเนี่ยเอาละทุกคน ผมว่าเราต้องรีบแล้ว เรียบร้อย รอก่อนนะลูฟี่รีบทำงาน เอามันนี่รอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะไปเร่งเพื่อนผมให้ เพื่อนผมนั้นทำสุดความสามารถแล้วโอ้รวยรวยรวยพอลูกค้ามาซื้อแบบตัวต่อตัวนี้เราได้เงินเยอะคุณผู้ชมเราได้เงินเยอะมาก ขอบคุณมากเลยครับคุณลูกค้าเป็นเพราะว่าคุณเลยทำให้ผมนั้นมีเงินที่จะเริ่มขยับขยายร้านเพิ่มมากขึ้นได้รู้อะไรไหมเจ้าพวกนี้ทำงานช้าไปเอาละ faster friends มึงต้องเข้ามาแล้วจังหวะนี้เพิ่ม high speed โดยด่วนทำงานแบบ full high speed นะครับกินกระทิงแดง3 ขวดต่อวันใช่ผมเร่งปั่นงานแล้วพวกมึงต้องเร่งปั่นงานว่ะขอโทษที่ต้องให้รอนะครับรอแป๊บหนึ่งโอเคมาได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวผมจ้าง intern มาด้วยนะครับจ้างเด็กฝึกงานมาด่วนๆเลย นี่เด็กฝึกงานมาช่วยด่วนๆแล้วเด็กฝึกงานเขามาทำอะไรวะโอ้โหเขามาช่วยเก็บโทรศัพท์คุณผู้ชมเฮ้ยดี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 มากเลยเด็กฝึกงานมันเด็กฝึกงานแกแบบเก็บโทรศัพท์แล้วจะเอามาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมตรง storage เราสามารถสั่งได้ด้วยนะครับว่า เด็กฝึกงานสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งตอนนี้นั้นเขาทำทุกอย่างเลยดีมากดีมากเราก็ปล่อยให้เขาทำทุกอย่าง <laughs> ปล่อยเขาทำทุกอย่างคุณผู้ชมครับเต็มแล้วเอามาวางให้พี่หน่อยสุดยอดเลย Amazing มาก จับโทรศัพท์ทีละ15เครื่องไปขายได้ทีละ270เฮ้ยเดี๋ยว component มันไม่พอว่ะเดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ไปป้อนให้ตรงนี้ อุปกรณ์มาแล้วหนุ่มหน่อยดีมากดีมากดีมากเอาละเอา iPhone มา นี่เลยโทรศัพท์ iPhone ที่ท่านสั่ง เรียบร้อยแป๊บหนึ่งนะผมจ้างเพื่อนมาเพิ่มด้วยนะครับจ้างคุณเบลมาเพิ่มเร็วเข้ารีบทำงานร้านเรายังต้องขยายผมว่า backpack คูณ3นี่ผมจำเป็นที่ต้องมีว่ะนะเพราะว่าผมรู้สึกกระเป๋าของผมมันใส่ได้แบบน้อยเกินไปผมไม่มีลูกค้าที่แบบจะมาซื้อของของเราแล้วในร้านเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจำเป็นนะครับที่จะต้องเอาโทรศัพท์ iPhone ของผมที่ผมประกอบเองเนี่ยเอาไปขายเว้ยเราจะขายให้กับร้านที่เรียกได้ว่ารับซื้อในราคาดีเท่านั้นเพราะว่าเราขายทีเราขายเยอะมากหวัดดีคุณผู้หญิง ขายไหมครับ10 บาทไปไกลๆเลยแกล่ะขายเท่าไหร่ เฮเน่ หงอยเลย กูหงอยเลยอะขายก็ได้อะ บ้าที่สุดโอ้เดี๋ยวอัปเกรด component storage ก่อนคุณผู้ชมตอนนี้เรามีที่เก็บโทรศัพท์เพิ่มมากขึ้นละลูกค้าครับได้โปรดเข้าร้านกูเถอะขอร้องกูไหว้ละขอร้องละเข้าร้านกูเถอะมีนางกวักไหมกูจะเอานางกวักมาวางไว้ตรงนี้ผมต้องการลูกค้าคุณผู้ชมกูโดนกดราคายับเลยอ่ะผมไม่อยากไปขายอ่ะมันได้แบบของราคาถูกและที่สำคัญกูก็ต้องขับจักรยานไปส่งด้วย ไหนดูดิแถวนี้ ราคาดีไหม โอเคผมขายให้เจ้าหมอนี่ได้โอ้เดี๋ยวนะถ้าผมเอา component box มา store ใส่ตรงนี้ โอเคโอเคสวย ถ้าเกิดใครต้องการอุปกรณ์นะครับผมก็จะให้ intern ของผมเนี่ยเขาเอาอุปกรณ์ด้วยไปไล่แจกโอ้โหเด็กฝึกงานกูทำได้ทุกอย่างโคตรเทพไอ้เด็กฝึกงานเด็กฝึกงานเขาต้องการอุปกรณ์ ต้องการอุปกรณ์เนี่ย สวยงามคุ้มค่าจริงๆนะครับที่จ้างน้องคนนี้เข้ามาเป็นเด็กฝึกงานสุดยอด <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปค้นขยะแล้วคุณผู้ชมครับ component ของผมแทบจะไม่เหลือโอมไม่นะบิลค่าไฟมา170จะบ้าหรือเปล่าไอ้ชายนี่มันค่าอะไรนักหนาเนี่ยนี่เห็นไหมดูสภาพกูด้วยกูยังต้องค้นขยะกินอยู่เลยแล้วมึงเก็บกูแพงขนาดนี้ไม่สงสารกันเลยเหรอดงไม้มีนะดงไม้มีขอร้องอย่ามองเลยแค่นี้กูก็อาจจะตายห่าอยู่แล้วผมไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยแต่ว่ามันไม่มีข้าวกินแล้วนึกออกไหมโอ้พระเจ้า นี่ใครเนี่ยลูกค้าอย่างนั้นเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลยต้องการ299และขายในราคา12เหรียญผมเอาหมดนะครับกูเอาหมดจังหวะนี้กูเอาหมดเลยรอแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยโทรศัพท์60เครื่องมาแล้ว รวยถึงเวลาตอบแทนนะครับน้องเด็กฝึกงานแล้วผมต้อง ทำให้เขานั้นเลื่อนยศก่อนคุณจะเป็น full time แล้วนึกออกไหมน้องทำงานดีมากจงมาเป็น full time ของที่นี่ซะมาแล้วโทรศัพท์อีก100เครื่อง รวย
2 hours later.
Alright boys ผมเล่นเกมนี้มา2ชั่วโมงใช่เกือบ2ชั่วโมงนะครับผมอัพ tycoon ของผมนั้นเรียกได้ว่าเกือบหมดแล้วมีแค่บางอย่างที่ผมไม่ได้อัพเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะอัพเว้ยก็คือไอ้เครื่องนี้ส่วนชั้นบนเป็นยังไงนะเหรอก็ขาดแค่ไอ้เครื่องนี้อย่างเดียวนะครับที่เหลือก็น่าจะครบหมดแล้วเกมนี้คุณผู้ชมคุณต้องใช้เงิน 300,000 นะครับในการหนีจากความยากจนเว้ยและรู้อะไรไหมตอนนี้ผมมีเงิน 300,000 เรียบร้อยแล้วเอาล่ะได้เวลาหนีออกจากความยากจนนี่กันฉันไม่อยู่แล้วที่แห่งนี้ลาก่อนนะครับผมจะไปแล้วในชีวิตที่ดีเฮ้ยอะไรเนี่ยมึงต้องสร้าง tycoon ให้เสร็จโอ้ my god โอเคกูเริ่มเกลียดเกมนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมกูเริ่มละมึงต้องบังคับให้กูเสร็จ tycoon อีก โอ้โห ดูเงินคุณผู้ชมเงินผมหายไปอีกแล้ว ดูเงินกูหายไปอีกแล้วคราวนี้กูก็ต้องมาเก็บเงินใหม่กูเกลียดเกมนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับก็คงแป๊บเดียวแหละคงแป๊บเดียวแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง yes โอเคพอกูเลิกมา คราวนี้ 100% ละ ได้เวลาหนีความยากจนนะครับฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่าการนั่งเครื่องบินนั้นมันจะรู้สึกยังไงไม่อยากจะจินตนาการเลยว่าตอนนี้นั้นกูนั่งอยู่บน First Class เฮ้ยเอาล่ะได้เวลาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว Take off เรียบร้อยลาก่อนนะครับชีวิตอันเสงเครง ในวันนี้ ผมนั้นจะกลายเป็นเศรษฐีแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นในชีวิตจริงแต่อย่างน้อยๆกูก็ได้เป็นในเกม เอ้า ทำไมกูกลับมาอยู่ที่เดิมโอเคนะครับเกมนี้นั้นหลอกกูสุดท้ายผมก็ต้องมาใช้ชีวิตอันเสงเครงเหมือนเดิมสุดท้ายนี้ถ้าคุณอยากจะอยู่ในลูปนะครับแห่งนรกไม่มีวันจบสิ้นผมแนะนำเกมนี้เลยนะต่อให้คุณนั้นนั่งเครื่องบิน First Class ออกไปแล้วสุดท้ายคุณก็ใช้เงินอย่างสลุยสลายนะครับแล้วกลับมาจนอีกอยู่ดีสุดยอดมาก